อ๋อ รับได้ พ่อ
ครับ
มานี่
อืม อืมเปลี่ยนหน่อยๆครับก็ได้ ลูกคุณหนู อร่อยไหม
ปูดูหลายแบบ
นี่อร่อยแบบนี้เลยอร่อยไหมเพชร
ครู
เพชร อร่อยไหม
เลย
อร่อยแบบไหน
ไป เอา อืม
กินอันนี้แล้วก็กินอันนี้ด้วย
อิว
กินข้าวกี่ไหมคะ
โอเคค่ะ
กินตัวนั้นกินตัวนั้นให้หมดก่อนค่ะ
เอาพอกินหน่อยพอกินนิดเดียว
โอ้นิดเดียวเหรอคะโอ้ย
อืม ขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณค่ะ ให้เด็กด้วย
เอาให้เพชรด้วยเหรอโอ้
อืม อืม
ไม่เอาหรอกกิน
อืมอืมอืม
อืม หนูอยากกิน
โอ้ยได้กินปลาข้าวจี่ใหญ่แท้
อืม
ไปจุดเจอแล้วไปกินปลาข้าวจี่
พ่อขอถ่ายรูปหน่อยปั้นข้าวจี่ โชว์ก่อนลูกโชว์ก่อน โชว์ปั้นข้าวจี่ก่อน ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยสิ ยิ้มก่อนไง โอเค <laughs>
หนูอยากกิน เกิดด้วย
พ่อจะไปนอนแล้วนะ
อืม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  ยายเกินไม่กินเอาอุ่นนะยายเกิน
ยายแตนจ๋า
ยายหลังจ๋ากินเอาอุ่นไม่เกิน ยายแตน กินเอาอุ่นไม่น้ำมากินเอาอุ่นไป แต่ เลยจ้ะ
ยายแตนจ๋า อย่าเป็นคนตะโกนว่า ตีเปียนะ กลัวไหม
ไม่กลัว
หืมหืม ไม่กลัวเหรอ
พ่อมันกินได้ไหม
ได้เนี่ยอัน
มันได้ได้ น่ะ พ่อฉัน
หืม เอาทิ้งในถุงนี้นะลูก ทิ้งในนี้นะแกะเปลือกแล้วเอาทิ้ง
ทำมัน อะไรจังเลย พี่แตงขา
อืมเป็นเสียงนะ
อาจารย์ขา
อืม
พี่แตงขา นี่พูดแบบนี้เพชรมันไม่ดีๆนะมันโดนตี
อืมต้องพูดดีๆพูดกับยายดีๆบอกบอกน้องเพชร
เพชรก็พูดดีๆที
พูดกับยายดีๆนะ
ยังไม่รู้กับ
จะได้ อะไรนะลูก
นะตนเพชรตีนะ
จะได้น่ารักไง
เอาเธอจะเจ็บขานะ
พูดเบาๆพูดเพอๆอย่าตะโกน
ไม่อ้ามหรอก พ่อตีพี่พลอยแล้วพี่พลอยกระโกง
อืมพี่พลอยตะโกนเหรอ พี่พลอย
พ่อมันเจ็บเลย
อืม อืมอืมอืม
เอาอ่ะ
อืม อืมกินเลยกินเลยอันนี้พ่อปอกให้